เช็ดน้ำตา แล้วมองกันได้ไหม ฉันเป็นใคร เธอลืมไปแล้วหรือ ฉันคนเดิม ที่ยังไงก็รักเธอแม้ว่าเธอ เคยทอดทิ้งฉันไป ถึงเวลา เขาทิ้งเธอในวันนี้ รู้สึกดี ความเจ็บแค่ไหน เธอไม่รังเกียจ อยากโอบเธอมาซบตรงไหล เชื่อใจ ไว้ใจกันสักครั้ง ไม่ได้มาเพื่อถือโอกาสในเวลาที่เธออ่อนแอ แต่จะคอยมาช่วยดูแล ไม่ได้มาเพื่อแทนใครก็ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ และฉันรู้ ว่าใจเธอมีแต่เขา แต่ฉันขอ แค่เช็ดน้ำตาเธอเบาๆในฐานะคนรักเก่าที่คุ้นเคย แต่ฉันขอ แค่เช็ดน้ำตาเธอเบาๆในฐานะคนรักเก่าที่คุ้นเคย
กลับเข้าสู่รายการ Star Stage ค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็ก Baby Love Toyota 50 ปี และ Garnier Light Cream ค่ะ โอ้ มีซาวด้วย ช่วงนี้ค่ะเราจะพูดถึงเบื้องหลังละครบ้าง เขาบอกว่ากองนี้เบื้องหลังสนุกสนานมากโดยเฉพาะนักแสดงนะคะ ถ้าเกิดว่าว่างเมื่อไหร่ปั๊บก็จะเรียกว่าเล่นตลกคลายเครียดให้กับทีมงานดู
จริงๆ ใครเป็นหัวโจกสุดเอางี้ดีกว่า
ว่า พี่ตีป่ะ
ตีฮาครับเวลาแบบเดินสะดุดนิ้วนิ้ว ชนหัวอะไรบ้าง
ชอบหาจังหวะเล่นอะไรอย่างเงี้ยยาย่าก็มี
เวลาจะคุยกันอะไรเป็นเสียงอะไรนะ
อันนั้น อยากเป็นเพื่อนกับเราเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า
ได้เลย
อะไรมันเป็น
ไม่แต่ว่าย่าเขาจะมีมุกแบบเหมือนแบบเลอทักแต่ว่าเป็นรักเธออะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นประโยคอะไร
มุกจีบสาว
มุกจีบสาวไหน
เช่น
มีอันนึงค่ะแต่ตอนนี้มันทำยากนิดนึงคือเหมือนเอา iPhone นะคะแล้วก็ ไว้บนกล้องข้างหน้าแล้วก็หันไปถามว่าแบบ รู้จักคนนี้หรือเปล่าให้เขามองเข้าไปในกล้องบอกว่าอยากรู้จักคนนี้จังเลยอ่ะ
จะมีมุกอะไรของเขาอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งพูดอยู่อย่างเงี้ยประมาณ20มุกอ่ะนั่งพูดอยู่นั่น
แล้ว
ทุกคนขำไหม
ไม่สนใจไม่สนใจทุกคนก็แบบไม่อยากฟังย่าแต่ว่าย่าก็จะแบบ พี่กิ๊บพี่กิ๊บ
แต่กูไม่ได้ย่านี่ ก็คุยกับย่าเลย
แต่บอกว่ากิ๊บกุ๊บกิ๊บเนี่ยโดนตีชอบโดนตีแกล้งบ่อย
เขาบอกจริงๆ
โอ้ยเขามีแฟนแล้วผมก็มีแฟนแล้ว
ไม่อยากรู้หรอกค่ะพี่ไม่อยากรู้
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
อยากรู้อยากรู้
ก็แฟนคลับไง
เห็นป่ะ บอกว่าอยากตีเลยประมาณนี้ค่ะเล่นอะไรแบบนี้ขอเล่นตลกเลย ช่วยกันขับเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือจะบอกให้ว่าตะกี้ถ้าไม่มีแฟนคลับเนี่ยเงียบกริบเลยนะ พอดีโชคดีแฟนคลับมาช่วยชีวิตไว้
เล่นเมื่อกี้ก็เสียวมาก
นอกจากจะเล่นตลกในกองแล้วเขาบอกว่าเวลาว่างก็จะมีเกมสนุกสนุกเล่นกันด้วยใช่ไหมคะ
ใครเป็นคน
เกมอะไรยังไงอะ
อะไรปี้ปี้เลยนะ
เฮ้ยชิปปี้ชิปใช่ปี้ปี้
แม่พูดให้จบด้วยสิครับคุณตีแม่ได้โอกาส
เล่นยังไงเล่นยังไงเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ใครแพ้จะต้องทำอะไร
ก็โดนตี
โดนตี
กิ๊บก่อนนะมันก็ไล่ไปไล่มาทางเขาใช่ไหม
โอ้ทางเขาเรียกน่ารักมากอ่ะโอ้ย
เราคุยกับแฟนต้องคุยเพราะนะครับ
เสียงเพราะมาก
จับมือกันด้วยอ่ะจับมือกันด้วยอะไร
ทำไมเลิกไอโอ้ปะล่ะ
ก็ตอนนี้ก็อยากจะเล่นคู่กันขายงานแพ็คคู่
แล้วของตัวเองอ่ะเลิกไปล่ะ
เลิกนี่ไง
คนละเลิกแล้วคนละเลิกอันนั้นเลิกเสื้อแล้ว
เกม
อธิบายกติกาก่อนคุณผู้ชมนั่งดูไม่เข้าใจคือมันจะต้องเป็นการต่อท่ากันทีละคน
หนูทำท่าคน
เราจะต้องทำท่าคนที่นั่งอยู่ติดกับเราและท่ามันจะไหลมาเรื่อยๆใครที่ทำท่าผิดคือคนอื่นต้องช่วยสังเกตแล้วก็จะต้องคอยจับผิดคนนั้นจะโดน
อ้าวร้องสิ
1 2 3 4
ชิปปี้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 ชิปชิปปี้ชิปปี้ชิป
เฮ้ยผิด
เฮ้ยเอาเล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 ย
โดน
ข
อเล่นยาวๆก่อนได้ไหมอ่ะสงสารแจ๊ค
เอาตอนนี้ก่อนก็ได้ครับ
เอาตอนนี้ขอตีสักที
โละเหรอ
แต่ณเดชน์บอกว่าจะโละก็ได้ขอตีก่อน
ขอตีให้ณเดชน์ตีก่อนทีนึงก่อนโละ โอ้ ได้โละได้อันเมื่อกี้เป็นโมคะเมื่อกี้ไม่จริง
เริ่มต้นใหม่นะ
เริ่มต้นใหม่เจ็บมาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่อ่ะลองด้วยอ่ะ
ชัดนะชัด
1 2 3
ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิป
ชิปปี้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 
เล่นไง
เมื่อกี้ทำถูกอยู่
ใครผิด
ดูในแค่นี้
นั่นแหละ แฟนคลับณเดชน์เขาน่ารักมากเขามีความยุติธรรมในตัวนะถึงแม้ว่าณเดชน์ผิดก็ยังไงก็บอกว่าผิด
แต่บอกให้เบา
ได้ไหม
ไม่ได้ถอดเลยถอดเสื้อเลย
มานี่มา ไม่โกรธนะ
ไม่โกรธพี่ ตีเลย
ยายาตีหน่อยแล้ว
กองตีแรงสุดแล้วคนนี้
ทำไมเดี๋ยว ทำไมลำเอียงยาย่าตีแรงได้คนเดียว
พี่เชียว ไม่ใช่เลขเหรอฮะ
ไอ้ซีนปิดท้ายที่ยาย่าตีเบาๆเมื่อสักครู่นี้แล้วก็หลายๆครั้งออกงานด้วยละครด้วยมันก็เลยทำให้เป็นข่าว
เชียร์อยู่เชียร์อยู่
ซึ่งไอ้เรื่องข่าวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจกันช่วงหน้าสักครู่ครับ